ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ มาดูความคืบหน้านะครับ ถนนพระราม2นะครับหน้าสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับ ตรงนี้ หรือว่าใกล้ๆกับโรงพยาบาลนครธนนะครับ เหมือนเคยนะครับ อยู่บนสะพานลอยนะครับ มาดูบรรยากาศ เก็บบรรยากาศล่าสุดมาฝากกันนะครับ การก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ทางด่วนพระราม2ที่มีความยาวมาตั้งแต่นู้นนะครับ สะพานพระราม9มานะครับนี่เขากำลังลงเสานะครับ เอาเสาลงหลุมกันเลยนะครับ เสาเหล็กนะครับกำลัง ตั้งโครงเหล็กขึ้นมาเดี๋ยวก็เทปูน ตรงนี้หน้าโรงพยาบาลนครธนนะครับ มาเก็บบรรยากาศมาฝาก นี่ครับโรงพยาบาลนครธนนะครับ ถนนพระราม2ตรงสะพานลอยตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับ ถัดไปครับห้างเซ็นทรัลพระราม2นะครับนี่ที่เห็นกันอยู่นะครับ จะอยู่กันตรงข้ามกับห้างบิ๊กซีนะครับเซ็นทรัล บรรยากาศ การก่อสร้างนะครับ ทางยกระดับถนนพระราม2นะครับรถก็วิ่งได้เรื่อยๆ 11 โมงกว่านะครับ วันนี้นำมาฝากกัน ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ อีกไม่นานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสาขึ้นเต็มเลยนะครับ จากหน้าโรงพยาบาลนครธนไปจนถึงนู้นนะครับ บางมดเลยนะครับ รถฝั่งขาออกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็วิ่งกันได้เรื่อยๆนะครับ ฝั่งขาเข้าก็ จะเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลา 10 โมงกว่า 11 โมงนะครับ การก่อสร้างก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยุคแห่งการพัฒนานะครับ ยุคนี้ โครงสร้างพื้นฐานนะครับของประเทศไทย ก็นำมาฝากกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง BaoRin ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดบรรยากาศถนนหนทางนะครับ การพัฒนาประเทศนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ